ท่านผู้ฟังถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ตลอดชีวิตหรือเปล่าคะ ขณะนี้นะคะถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ และท่านเป็นผู้ที่เว้นจากปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท ปิสุนาวาจา ผรุสวาท สัมผัปปลาปะ ไม่มากไปด้วยอภิชฌา มีจิตไม่พยาบาท มีความเห็นชอบ เป็นปกติหรือเปล่าคะ จะรู้ได้ยังไงคะ ถ้าสติไม่เกิดระลึกรู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนั้นตามปกติอย่างละเอียดตามความเป็นจริง บางท่านกล่าวว่า ถ้ามีการแข่งขันกัน จะเป็นในเรื่องของธุรกิจหรือการงานอาชีพก็ตาม อดไม่ได้ที่จะ คิดร้ายหรือว่าหวังร้ายต่อคู่แข่งขัน คือว่ากับบุคคลอื่นเนี่ยค่ะพอจะไม่คิดร้ายไม่หวังร้ายได้แต่ว่ากับคู่แข่งขันหรือบุคคลผู้เป็นคู่แข่งนั้นก็อดไม่ได้